ใครที่เป็นสายชะลอวัยนะครับ สายหน้าเด็ก สายรักสุขภาพ วันนี้ผมจะมา battle นะครับ ระหว่าง telomere กับ nadplus ว่าอะไรเหมาะกับเรามากกว่า งานวิจัยต่างๆ อะไรที่มันดีกับเราณยุคปัจจุบันนะครับ telomere มันก็อาจจะเปรียบได้กับนางเอกรุ่นเก่านะครับ คุณอ้ำพัชราภา คุณนุ่นวรนุช เพราะว่ามันมีมานานแล้ว มีมาหลายสิบปี แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ ส่วน nadplus เนี่ยก็เหมือนนางเอกยุคใหม่ คุณใบเฟิร์น พิมชนก มาใหม่อะไรมันก็ดูดีไปหมด วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เริ่มจากตัว telomere ก่อน ถ้าคุณน่ะยังจำตอนที่เรียนชีวะได้นะครับ ก็คือมันจะมีโครโมโซมในร่างกายเราใช่ป่ะ ที่เป็นตัว เอ็กซ์ วาย อ่ะ แล้วขาโครโมโซมอ่ะ มันจะมีปลอกหุ้มอยู่ ไอ้ปลอกหุ้มอันนี้แหละ มันคือ telomere ให้คุณอาจจะจินตนาการมันเป็นปลอกหุ้มเชือกรองเท้าก็ได้ ที่มันจะปกป้องปลายเชือกรองเท้าไม่ให้มันหลุดลุ่ยอ่ะ คล้ายๆกันนะครับ คือร่างกายเราเนี่ยมันมีประกอบไปด้วยเซลล์ และเซลล์เนี่ยมันก็เหมือนมนุษย์ มันจะมีวัฏจักรการเกิดแก่เจ็บตาย เวลาที่เซลล์จะตายอ่ะ มันจะแตกตัวออกเป็นเซลล์ที่เกิดออกมาใหม่ หน้าที่ของ telomere ก็คือปกป้องเซลล์ที่เกิดใหม่เนี่ยให้ ดี เอ็น เอ อ่ะมันสมบูรณ์ ให้มันเสียหายน้อยสุด บกพร่องน้อยที่สุด เซลล์ที่เกิดมาใหม่จะได้สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ปัญหาคือว่าเซลล์อ่ะเวลามันแตกตัวออกมาเรื่อยๆอ่ะ telomere มันจะสั้นลงไปเรื่อยๆ แล้วพอมันสั้นลงถึงจุดหนึ่งอ่ะ มันไม่สามารถที่จะปกป้องเซลล์ใหม่ได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เซลล์นั้นน่ะมันไม่สามารถจะแตกตัวออกมาได้ มันจะเป็นเซลล์ที่ตาย เรียกว่า senescent cell แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นอีกก็คือว่าเมื่ออายุเราอ่ะมากขึ้นเรื่อยๆ telomere ก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอายุสูงวัยอ่ะ เซลล์ที่ออกมามันก็จะมีแต่เซลล์ที่บกพร่องบกพร่องบกพร่อง เราก็เลยเกิดการเสื่อมของร่างกาย การแก่ชรา แล้วทีนี้มันมีวิธีอะไรไหมที่จะปกป้อง telomere ให้มันสั้นลงช้าที่สุด ให้มันแบบแม้กระทั่งในบางช่วง telomere สามารถยาวขึ้นได้ด้วย มันก็มีการค้นพบนะครับ เอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า telomerase โดยคุณอลิซาเบธ แบล็กเบิร์น ซึ่งเรื่องนี้การค้นพบนี้ทำให้คุณแบล็กเบิร์นเนี่ยได้รางวัล Nobel Prize เลย ก็คือเอนไซม์ telomerase ถ้าในร่างกายเรามีเพิ่มขึ้น telomere มันก็จะยาวขึ้นไปด้วย หรือสั้นช้าลงมากๆ แล้ววิธีอะไรที่จะทำให้เอนไซม์เนี่ย telomerase ในร่างกายเรามากขึ้น วิธีธรรมชาติที่ดีที่สุดคือการพักผ่อนครับ ถ้าคุณนอนหลับเพียงพอ ไอเอนไซม์ตัวนี้ก็จะสร้างขึ้นมาได้มากขึ้น แล้วการออกกำลังกายก็เหมือนกัน ก็สามารถช่วยให้เอนไซม์ telomerase เพิ่มมากขึ้นได้ด้วย แต่หลายหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยมันก็มีการวิจัยนะครับ ค้นพบอาหารเสริมบางอย่างที่เป็นตัวช่วยให้ เอนไซม์ telomerase ในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ทำให้ telomere เราอะสั้นลงช้าหรืออย่างที่ผมพูดนะครับ บางครั้งเนี่ยคุณทั้งกินอาหารเสริม คุณทั้งนอนหลับเพียงพอออกกำลังกายดีอะ telomere ยาวขึ้นได้ โอเค คราวนี้มาที่เรื่อง nadplus กันบ้าง คือ nadplus เนี่ยในประเทศไทยเราอาจจะเพิ่งได้ยินนะครับมาปี สอง ปีนี้แต่จริงๆแล้วอะ ทางฝั่งอเมริกาศาสตร์เรื่องนี้มันมันมีมาเป็น สิบ กว่าปีแล้ว แล้วเมื่อสมัยก่อน สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นที่ฮิตมากของพวก Executive นักธุรกิจ ชาวยุโรปนะฮะพวกที่ทำงานใน Finance ต้องใช้สมองเยอะ พักผ่อนไม่พอร่างกายทรุดโทรมอ่ะเขาต้องบินจากยุโรปนะครับไปถึงประเทศอเมริกาเพื่อไป drip พอไป drip ปุ๊บเนี่ยการที่มี nadplus ในร่างกายทำให้เขาแบบ มีเรี่ยวมีแรงกระฉับกระเฉงกลับไปทำงานเหมือน refresh ร่างกาย ช่วยให้สมองคิดงานได้ดีขึ้น หลับได้ดีขึ้นอีกด้วย พักผ่อนเพียงพอ ทีนี้อ่ะแล้ว nadplus คืออะไร nadplus เนี่ยมันคือโคเอนไซม์ที่มีอยู่ในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายเรา มันเปรียบได้กับคล้ายๆเป็นแหล่งพลังงานอะแหล่งเชื้อเพลิงเหมือนเป็นรถก็ต้องการน้ำมันใช่ไหมเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายก็ต้องการ nadplus เพื่อทำปฏิกิริยาต่างๆในร่างกายเพื่อช่วยให้กระบวนการต่างๆซ่อมแซมร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างในทุกเซลล์เลยเพราะฉะนั้น nadplus เนี่ยมันโคตรสำคัญมากสำคัญที่ขนาดที่ว่าถ้าร่างกายเราอะไม่มี nadplus ขาดไปอะแค่น่าจะประมาณสามสิบวินาทีเราก็อาจจะตุยได้เลยนะครับ โอเคแล้ว ทีนี้ nadplus เนี่ย เราจะ สร้างโดยธรรมชาติได้ไหมคือถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่สำคัญเลยนะ nadplus เนี่ยต้องออกกำลังกายครับคุณออกกำลังกายสม่ำเสมอออกกำลังกายเพียงพอเนี่ยร่างกายเราจะสร้าง nadplus ขึ้นมาได้เยอะแล้วที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการกินอาหารคุณต้องกินอาหารที่ดีครบห้าหมู่สองเรื่องนี้ออกกำลังกายกับเรื่องโภชนาการสำคัญมากในการสร้าง nadplus ขึ้นมาโดยธรรมชาติแต่ถ้าสมมุติเนี่ยคุณขาดตกบกพร่องวันนี้ผมมีอาหารเสริมชื่อ Essential แบรนด์ Essential nadplus นะครับมาแนะนำคือแบรนด์นี้ดียังไงคือแบรนด์นี้ มีอย.มีงานวิจัยรองรับแล้วก็สารสกัดนำเข้าจากประเทศอเมริกา อย่างที่ผมบอกนะครับแต่ถ้าคุณน่ะ สามารถ ออกกำลังกายพักผ่อนเพียงพอโภชนาการดี ทั้งอาหารเสริม telomere หรือ nadplus เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องทานก็ได้แต่ถ้าทุกอย่างดีแล้วแล้วคุณเนี่ยก็อยากจะ on top มันอยากจะ boost อยากให้แบบย้อนวัยยิ่งขึ้นไปอีกคุณก็เลือกอาหารเสริมมาทานก็ได้นะครับอ่ะวันนี้สรุปแล้ว telomere กับ nadplus อะไรดีกว่า คือถ้าให้ผมสรุปเนี่ย แล้วก็งานวิจัยช่วงหลังๆเนี่ย ผมมองว่า nadplus อะดีกว่า แต่ telomere ก็ดี แต่ nadplus ดีกว่า เพราะว่า nadplus เนี่ยมันครอบคลุมมากกว่า แล้วมันรู้สึกได้ อย่างบางทีเนี่ย คุณไปวัด telomere ได้นะ คุณทำทุกอย่าง telomere คุณยาวขึ้น แต่คุณน่ะร่างกายไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้น แต่ nadplus เนี่ย เวลาคุณได้เข้ามาในร่างกายมากขึ้นน่ะ คุณรู้สึก รู้สึกทันทีเลย สำคัญเลยคุณจะนอนหลับได้ดีขึ้น หลับได้ลึกขึ้น คุณจะมีเรี่ยวแรงมากขึ้น คุณจะคิด คุณจะทำงานได้ดีขึ้น คุณจะตื่นมาด้วยความสดชื่นขึ้น แล้วก็คุณน่ะจะเครียดน้อยลงนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ทั้งสองอย่างดีทั้งคู่ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ แม้ว่าคุณจะทานอาหารเสริมแล้ว แต่คุณก็ควรที่จะทำอย่างที่ผมบอก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ทานอาหารที่ดีครบ ห้า หมู่ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ทำแบบนี้รับประกันเลยคุณหน้าเด็กคุณย้อนวัยแน่ telomere คุณแบบถึงจะไม่ยาวขึ้นแต่ก็ช้าลงมากๆ ส่วน nadplus เนี่ย เอาจริงๆอ่ะ เมื่อคุณอายุ สี่สิบ กว่า โดยทางสถิติแล้วอ่ะ คุณจะมี nadplus ลดเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะ น่าเศร้ามากเลย จากเมื่อสมัยคุณวัยรุ่น แต่มันมีงานวิจัยที่ไปตรวจพบแล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณทำทุกอย่างอะ แบบอย่างที่ผมพูดอะ nadplus ในร่างกายคุณอะ ประคองได้ แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แม้ว่าคุณจะ สี่สิบ อัพแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นทำตามที่ผมแนะนำกันนะครับ